สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปางก็จะพามาปลูกกระชายกันนะคะ เป็นสมุนไพรไทย ส่วนกระชายของยายปานนะคะ เก็บไว้นานเลยค่ะ เขาก็เลยแตก หน่อออกมา ออกมาเยอะเลย เพราะว่าตอนซื้อมาทำกับข้าวนะคะยายปานใช้นิดเดียว ก็เลยเอาใส่ถุงเอาไว้แบบนี้นะคะ เราไม่ได้เอาใส่ตู้เย็นค่ะ เดี๋ยวยายปานก็จะเทออกให้ดูก่อนนะคะ ว่าเขามีหน่อเยอะขนาดไหน เพราะว่าเป็นกระชายที่ เขา งอกแล้วค่ะ ส่วนกระชายที่ยายปานซื้อมานี้จะเป็นกระชายเหลืองที่ทำกับข้าวนะคะ จะมีหลายชนิดเลย จะมีกระชายดำ กระชายเหลือง กระชายขาว กระชายแดง ยายปานจะให้ดูนะคะ ที่เขาหน่อเขางอกออกมานี่ไงคะ แบบนี้เราปลูกได้เลยค่ะ มีเยอะเลย เดี๋ยววันนี้ยายปานก็จะพาไปปลูกกระชายนะคะ ปลูกง่ายๆ ปลูกกระชายเนี่ย ดูเนี่ยเราไม่ได้เอารากเขาไปทำกับข้าว ที่เขางอกขึ้นนั่นก็คือหัวกระชายนะคะ เนี่ยเห็นไหมหัวกระชายเขาจะมีหน่อออกมาแบบนี้ ก่อนอื่นที่จะไปปลูกกระชายยายปานจะพาไปดูต้นกระชายก่อนค่ะ ที่เขางอกแล้ว นี่ค่ะมาดูกระชายที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ นานแล้วแหละ แต่หัวเขายังอยู่ใต้ดินอยู่ พอฝนตกเขาก็งอกขึ้นแบบนี้เลย วันนี้นะคะยายปางก็จะขุดเขาไปปลูกลงกระถาง ยายปางก็จะไปบำรุงให้ต้นกระชายของยายปานเนี่ยค่ะ เจริญเติบโตเร็ว ส่วนที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ ไม่ได้สนใจเขาดินก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ เขาก็มีหัวเขาก็งอกขึ้นแบบนี้เลย วันนี้ยายปางก็จะขุด ไปปลูกลงกระถางก่อนค่ะ บำรุงให้เขาต้นใหญ่ๆโตๆมีรากเยอะนะคะ ถ้าเกิดเราไม่บำรุงดินให้เขานะคะ ดินเขาจะแน่น แล้วก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยให้เขาเลย เห็นไหมคะ ดินจะแข็งมาก ส่วนกระชายนะคะ ควรปลูกเอาไว้เลยช่วงโควิดแบบนี้นะคะ เป็นสมุนไพร มาดูต้นนี้รากยาวเลย ต้นนิดเดียวเอง ประโยชน์ของกระชายนะคะ ทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลย ไม่ว่าจะเป็นแกงเผ็ดแกงป่า ดับกลิ่นคาวอาหาร ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรทางยา เป็นสมไทยบำรุงร่างกาย ก็ขุดมาได้หลายต้นอยู่ค่ะ ยายปังก็จะพาไปดูดินก่อนนะคะ ที่ยายปันเตรียมเอาไว้ที่ยายปันเอามาปลูกกระชายในวันนี้ก็
ส่วนดิน
ดินทั่วไปนะคะ หรือใครจะใช้ดินถุงก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ยายปานใช้ดินเก่าที่อยู่ในกระถาง แล้วยายปานก็เอามาผสมปุ๋ยคอก ก็จะใช้ปุ๋ยหมักนะคะ พวกเศษใบไม้แห้งๆ ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็จะมีดินสามส่วน จะมีดินขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน กาบมะพร้าวสับหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ยหมักที่ยายปานหมักเอาไว้หนึ่งส่วนค่ะ ส่วนยายปานจะเอามาปลูกนะคะ เป็นกระถางล้อยางรถยนต์ เพราะว่าเขามีความกว้างนะคะ เพราะว่าเราปลูกเนี่ยเขาจะได้แทงหน่อขยายหน่อออกเยอะๆยายปังก็จะเอาดินที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ เทใส่ให้เต็มกระถางเลยค่ะ ก่อนปลูกรดน้ำให้ชุ่มก่อนค่ะ ขุดที่ต้นเขาเอามาเนี่ยค่ะยายปังก็จะเอาลงกระถางปลูก เอาไว้ด้วยกันกับหัวที่เราจะปลูก นี่นะคะ ที่ยายปังขุดมา ก็จะเป็นหัวแบบนี้ นี่เห็นไหม แล้วเขาก็จะงอกขึ้นเลย เนี่ยใบค่ะ ดินเขาแน่นนะคะ รากเขาก็จะเล็ก ขุดไม่ต้องลึก แค่นี้ก็พอ แบบนี้ใช้ปลูกไปเลยนะคะ เพราะว่าเราจะให้หัวเขาใหญ่กว่านี้ก่อน ส่วนหัวที่เขามีหน่อแบบนี้ เอาวางเลย นะคะ วางไว้เลย กะระยะห่างหน่อย เพราะว่าเราเห็นหัวเขางอกแล้วแบบนี้เขาจะขึ้นเร็วมาก เป็นยังไงบ้างคะ ปลูกกระชายปลูกง่ายๆค่ะ ใช้หัวเขามาวางไว้แบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหมคะ พอเขางอกขึ้นทุกต้นแล้วนะคะยายปางก็จะมาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับกระชายของเรา เดี๋ยวยายปางก็จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ส่วนกระชายเขาชอบแสงแดดรำไรให้ปลูกเอาไว้ใต้ต้นไม้ยิ่งดีเลยค่ะ กระชายนะคะเป็นสมุนไพรของไทยเป็นโสมไทยปลูกง่ายๆ ไม่ว่าเราจะเอาต้นมาปลูกนะคะ หรือใช้หัวมาปลูกนะคะ ปลูกง่ายมาก ก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ ยายปางก็จะพาทำน้ำกระชายนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ จะมีมะนาวแล้วก็มีน้ำผึ้ง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ทองปานปลูกผักขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สวัสดีค่ะ